มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าชัดเจนยืนยันเลยวันเถาะนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกระแสไม่มีตกค่ะพี่น้องยืนยันจากเพจดังนะคะเป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้นก่อนสิไปบอกรายละเอียด เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สุกลสกอนสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องก็สิมาบอกถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิมนี่ละนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งน้องพี่น้องเนาะนะคะได้เข้ามาอยู่ในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงราวๆสองปีแล้วนะคะสองปีกว่าๆแล้วน้องพี่น้องเนาะแล้วนี่ละนะคะสำหรับในตอนนี้เรียกได้ว่ากระแสนะคะของน้องไม่มีตกเลย คนที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งกระแสตกอุ๋งอิ๋งกระแสตกให้มาเบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านเพจดังนะคะอย่างหมอลำสตอรี่นี่ล่ะเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เพิ่นก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งกระแสแรงไม่ตกนะคะโปรศิลปินยอดนิยมต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชมผลงานน้องอุ๋งอิ๋งครองความนิยมอันดับหนึ่งพันนะพี่น้องเป็นจังใดอันดับหนึ่งพุ่นนะคะพี่น้องถือว่าบ่ธรรมดาเด้การที่สิได้อันดับหนึ่งนี่นะคะต้อง พิเศษต้องเอิ้นว่าจังไดล่ะนะคะต้องเอ่อคัดบ้านเฮาเอิ้นว่าคัดเติบเนาะพี่น้องเนาะจังสิได้อันดับหนึ่งไปแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ใส่คำว่าคัดนั่นไปค่ะพี่น้อง นะคะนี่ละสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำได้อย่างไรอยู่กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกือบอ่าเอิ้นว่าประมาณสองปีนะสองปีกว่าๆแต่ว่าสำหรับกระแสไม่มีตกเลยเรียกได้ว่า นับวันกระแสแห่งดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เกี่ยวกันคิวงานต่างๆตอนนี้หลั่งไหลมาหาน้องแบบรัวมากๆสำหรับในปีนี้ค่ะพี่น้องคร่าวๆเลยมีอีหยังแน่ก็คือนี่ล่ะหนังขายอ้อภาพยนตร์เรื่องขายอ้อที่บอสโจได้เฮ็ดขึ้นได้สร้างขึ้นสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นตัวหลักในหนังเรื่องนี้ นะคะเป็นตัวหลักในหนังเรื่องนี้หนังคายอ้อนี่ล่ะ นะคะแล้วสำหรับหนังเรื่องนี้จะถูกฉายออกมาในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมในปีนี้ค่ะพี่น้อง นี่คืองานแรกละเด้ นะคะก็ ถือว่าคักแล้ว แล้วงานที่สองก็คือผลงานเพลงเพชรชาวดินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง เพิ่งไปเข้าห้องอัดเพลงบ่กี่มื้อที่ผ่านมานี่ แล้วจะถูกปล่อยออกมาพร้อมหนัง อ่าพร้อมมือซ้ายหนังคายอ้อค่ะพี่น้องในวันที่ยี่สิบแปดคือกัน เอฟ ซี แฟนคลับตอนนี้พากันรอดันรอแชร์ นะคะพากันเตรียมถล่มแล้วตอนนี้น้องพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละคืออันที่สอง นะคะแล้วก็เชื่อว่าคันห้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการปิดฤดูปิดฤดูกาลลงไปค่ะพี่น้องก็สิเป็นช่วงพักผ่อนของศิลปิน เนาะพี่น้องเนาะนะแล้วก็ช่วงนี้แหละค่ะพี่น้องรายการต่างๆสิติดต่อน้องมาอย่างแน่นอน อย่างปีที่ผ่านมาเฮาได้เห็นแล้วค่ะพี่น้อง ว่าหลังจากที่หมอลำสาวน้อยลำอ่าเพชรบ้านแพง ได้มีการปิดฤดูกาลลง คิวการคิวงานต่างๆ ได้มีการติดต่อน้องมาแบบรัวๆปังๆมากๆนะคะโดยเฉพาะช่อง Workpoint ติดต่อมาเกือบทุกรายการค่ะพี่น้อง นะคะขนาดเป็น ขนาดเป็นช่วงพักผ่อนช่วงหยุดของศิลปินเดแต่อุ๋งอิ๋งไม่ได้พักเลย นะคะนี่แหละก็แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่ากระแสมาแรงแค่ไหน แล้วยิ่งในปีนี้ค่ะพี่น้องงานละครงานยังนี่เขามาเต็มเลยวันเถาะ นะคะก็รอติดตามรอรับชมสำหรับผลงานของน้องเลย แล้วก็เมื่อ อ่าบ่กี่มื้อที่ผ่านมาผลงานเพลงคู่ก็ถูกปล่อยออกมาสำหรับผลงานเพลงคู่ ระหว่างทางด้านไรอันกัดบัณฑิตกับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะคะสำหรับผลงานเพลงอ่าคู่ที่ผ่านมาเรียกได้ว่ากระแสตอบรับถือว่าดีมากๆค่ะพี่น้อง นะคะเป็นจั่งใดแล้วเชื่อว่า นะคะหลังจากนี้นี่ก็สิมีผลงานก็สิมีแบบคนติดต่อน้องมาแบบหลายอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะก็การันตีได้เลยนะคะว่า กระแสน้องมาแรงแค่ไหน ในปีนี้สิได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราแบบเต็มโตด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็สิได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดง พันล้านพู้นเดเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น กับหนังคายอ้อนี่เด้นะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อบอสโจเว้าแล้วค่ะพี่น้องว่าคันได้พันล้านนะคะเพิ่นสิ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังนี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นสิได้มีการ บริจาคทำบุญ นะคะแอมมี่ก็จำจำจำนวนเงินบ่ได้ค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิบริจาค อ่าเท่าใด นะคะแต่ว่านี่ล่ะหนังเรื่องนี้หลายคนมุ่งเป้าเป้าหมายคือ หนึ่งพัน ล้าน คันได้พอพันล้านค่ะพี่น้องหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด นะคะเรียกได้ว่าสำหรับ อ่า สำหรับคิวการคิวงานนะคะหลังจากนั้นนี่หลังจากปล่อยหนังออกมา มาหลายอย่างแน่นอนสำหรับคิวการคิวงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ต้องยอมรับอีหลีพี่น้องว่าสำหรับบอสโจยมนิลเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่อีหลีสำหรับหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าได้มีการโปรโมทเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็อุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการไปร้องอ่าไปอัดเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพลงเพชรชาวดินประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่ล่ะ นะคะก็สิถือใช้ออกมา ในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็มารับชมอ่ารอรับชมรับฟังได้เลยนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นการยืนยันชัดเจนแล้วนะคะจากทางด้านเพจดังนะคะนี่เพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์เนี่ยแหละค่ะพี่น้องนะคะว่าอุ๋งอิ๋งกระแสแรงไม่มีตกนะคะโพลศิลปินยอดนิยมต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชมผลงานน้องอุ๋งอิ๋งครองความนิยมอันดับหนึ่งพันนะพี่น้องเป็นจังไดกะเป็นตาสะออนบุญวาสนาของอุ๋งอิ๋งอีหลีนี่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นกับพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆสำหรับผู้ดีก็บอกว่าอีหล่าก็เก่งอยู่นะคะไผล่ะเอานางอ่าไผล่ะบอกว่านางกระแสตกพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าปังๆตลอดไปเด้ออีหล่านะคะ ผู้นี้ก็บอกว่า ขอบคุณนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ นี่หลายคนก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์แห่แชร์กันรัวๆค่ะพี่น้องเอิ้นมาปลื้มใจในตัวลูกสาวค่ะพี่น้อง แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือสำหรับกลุ่มบ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีสมาชิกอยู่ในกลุ่มบ้านฮัก แสนกว่าคนแล้วค่ะพี่น้องผู้เจ้าคิดว่าจังไหนสมาชิกในกลุ่มบ้านฮักพ่อแสนนี่ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วก็การันตีแล้วนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเหนียวแน่นส่ำใดแล้วในแต่ละคืนค่ะพี่น้องขอแค่น้องไปทำการแสดง มาลัยนี่ได้ล้นคอทุกมื้ออีหลี นะคะผู้เจ้าคิดเบิงแล้วก็สำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มีคิวการคิวงานทำการแสดงทุกมื้อแล้วได้แล้วได้มาลัยทุกคืนผู้เจ้าคิดเบิงเอาค่ะพี่น้อง อายุ สิบแปด ปีนะคะกระแสดังตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้เรียกได้ว่ากระแสกระแสนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ่บ่มีตกเลยค่ะพี่น้องก็เป็นตาสะออนบุญวาสนาของอุ๋งอิ๋งอีหลีจากเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งที่ว่า เคยนอนอยู่ข้างคอกงัวค่ะพี่น้อง จนตอนนี้ได้กลายเป็นซุปตาดังที่คนรู้จักทั่วฟ้าเมืองไทย นะคะ ตอนนี้ทางต่างประเทศนี่ก็แฮ่งรู้จักน้องหลาย เนาะพี่น้องเนาะเอากะดีใจนะคะดีใจกับน้องดีใจกับ บุญวาสนาของน้องอีหลีนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะกะหลายคนก็พากันว่าน้องก็คือสิแบบเฮ็ดบุญมาหลายวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วนะคะว่าในตอนนี้อุ๋งอิ๋งกระแสไม่มีตกนะคะนับวันยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวันยืนยันจากเพจดังค่ะพี่น้องนั่นนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ